นี่คือ แตนแตนแตนต้นไม้กาน้ำ
จำได้มูจะมีใครมานัดกับใครพี่พราวนัดกับเพื่อนแพะ พี่ชื่นจิตนัดกับเพื่อนควายพี่กระป่ำเป็นกิ้งก่ามีนัดกับกิ้ง
มี นัดกับนก จะเล่าให้ฟังเพลินๆนะ รู้จักนกเงือกไหมเคยส่องลูกแก้วเจอนกเงือกก็เปล่ามอมอะ
มัมมูนกเงือกตัวนี้หรือเปล่า เงือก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 นกหรือเงือกมัมมัมมู
เธอกำลังนึกถึงนางเงือกแล้วสิ No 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 กระเป๋าหมายถึงนก เรียกนกชนิดนี้ว่านกเงือกนี่นะ
นกเงือกที่กระป๋ำพูดถึง คือนกชนิดหนึ่งที่มีจะงอยปากแข็งและใหญ่สวยงาม นกเงือกมีหลายสายพันธุ์ มีชื่อตลกตลกสุดเท่ เช่น นกเงือกกะหัง นกกะวะหรือกูกี นกแก๊ก นกเงือกกรามช้าง
มัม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 ชื่อตลกจังอะ
แต่นกเงือกเนี่ยมีดีนะ ดีตรงที่รักเดียวใจเดียว
เป็นไงไม่รู้จักอะ
ก็ถ้านกเงือกมีคู่อยู่กันเป็นพ่อแม่นกแล้วอ่ะก็จะไม่เปลี่ยนใจไปชอบตัวอื่นใหม่ไง
กระป่ำบอกมอมว่า นกเงือกมีคู่แล้ว และจะออกไข่ จะหาโพรงไม้ไปหลบซ่อน ทำความสะอาด แล้วตัวผู้ก็จะปิดโพรงไว้ป้องกันอันตราย และเพื่อให้แม่นกออกไข่ และพักอบอุ่นในโพรง พ่อนกจะออกหาอาหารในบริเวณใกล้ไกลนำมาให้แม่นกทางช่องทางที่เจาะเล็กๆเอาไว้
มูนกเงือก
นกเงือก
นกเงือกเอ้ยนกเงือกกินอะไรเหรอ
กินหลายอย่างเลยนะอย่างเช่นผลไม้แมลง
เบื่อ
หนอน
เบื่อ เบื่อมัมมู
รู้ไหม ที่ไหนมีนกเงือกอยู่นะแสดงว่าป่าแถวนั้นอุดมสมบูรณ์เพราะนกเงือกกินผลไม้เก่งกินผลไม้เป็นตั้ง300ชนิด ก็เลยเที่ยวเสาะแสวงหาอาหารในวงกว้าง และกินและก็ถ่ายเมล็ดผลไม้ แล้วเป็นไงอ่ะทำให้ดินดีและมีต้นไม้งอกใหม่จากผลไม้ที่มันกินไง อ๋อ นั่น
อะไรอะไรมัมมัมมู
พี่ครับ นี่มันบ่ายคล้อยจวนจะเย็นอยู่แล้วนะพี่ยังบิดขี้เกียจอยู่อีกอะ
เออแกกจริงดิแกกแกก มัมมัมมูคารวะพี่นกเงือกครับ
เจ้ยตัวอะไรเนี่ย
ขอเวลาสักแป๊บ เล่าถึงมอมว่าเป็นไงมาไงให้พี่นกเงือกฟัง และให้ใครๆที่เพิ่งเคยเห็นมอมว่าเขาคือใคร ย้อนเวลาไป ตอนที่มอมยังนั่งบนเมฆทางทิศเหนือ มอมนับเป็นสัตว์วิเศษ สัตว์วิเศษบนฟ้าต่างมีหน้าที่ที่เป็นประโยชน์ต่อโลก ปู่ของปู่ของปู่มอม รักษาลูกแก้ว และบอกให้ดูแลให้ดี พลังลูกแก้วจะควบคุมปริมาณน้ำฝน ความชื้น ความสะอาดบริสุทธิ์ของน้ำที่ตกจากฟากฟ้า ตอนที่อายุครบ600 ปี มอมได้รับมอบหมายหน้าที่อย่างที่พ่อ ปู่ทำมา นั่นคือได้ประจำเมฆส่วนตัว รับดูแลลูกแก้ว และต้องออกสำรวจปริมาณฝนที่ตกบนยอดเขาทางทิศเหนือว่าบริสุทธิ์สะอาดสำหรับทุกชีวิตใช้ดื่มกินอาบหรือไม่ แต่แล้วด้วยความประมาท มอมลืมลูกแก้ว ทำให้สัตว์ประหลาดร้ายสวิตสวัสดขโมยไปซ่อน ตามหาไปมา สุดท้าย ลูกแก้วตกน้ำ แม้จะได้คืนมา ลูกแก้วก็เสื่อมสภาพจนในที่สุดเสียหาย ลูกแก้ววิเศษเสีย เป็นเหตุให้มอมตกลงจากเมฆมาอยู่แดนลมโชยแห่งนี้
แก แกดีแก เราได้เพื่อนใหม่ไปเล่นในป่ากันมาสิมาสิ
มูทำไมต้องไปเล่นในป่า
ในป่าที่ซึ่งต้นไม้ขึ้นหลายต้นไม่ใช่ 3-4 ต้นไม่ใช่10 ต้นแต่เป็นร้อยๆไม่ได้มีใครไปปลูกไว้นะ ต้นไม้มีหลายต้นและหลายชนิดด้วย และทำไมถึงมีต้นไม้อยู่เต็มไปหมดอย่างนี้ล่ะ ป่าเกิดขึ้นตรงที่ที่อุดมสมบูรณ์
อะไรนะครับ
อุดมสมบูรณ์คือที่ที่มีดินดี อากาศก็ดี น้ำก็มีคือน้ำฝนตกชุ่มชื้น และต้องมีแสงอาทิตย์
นั่นคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับต้นไม้ ถ้าตรงไหนอุดมสมบูรณ์ต้นไม้ก็เติบโต
มัมมัมมูฮู ต้นไม้ตัวโตอย่างนี้จะต้องโตมานานมากสิ มัมเห็นจากลูกแก้วนะ ต้นไม้เขียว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 ในแดนลมโชย เขียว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 เต็มไปหมดนะ
ป่าเขียวอยู่มาเป็นร้อยเป็นพันปี
จริงสิ มัมอายุ600 ขวบ เกิดมาก็เห็นต้นไม้แล้ว
ป่าแก่กว่าเราทุกตัวแหละ และมีดีหลายหลายอย่างนะป่าเนี่ย
บางทีเราก็ลืมไปแล้วว่าป่าให้อะไรเราบ้าง ป่าให้สิ่งจำเป็นแก่ทุกชีวิต ให้ที่อยู่อาศัย อาหาร เครื่องนุ่งห่ม เจ็บป่วยก็มีสมุนไพรจากป่าช่วยรักษา การเล่นในที่รื่นรมอากาศปลอดโปร่งก็จำเป็นต่อทุกชีวิต วิ่งเต็มที่ เล่นกับลูกยาง มันปลิวหมุนติ้วน่ารัก ทำชิงช้าช่างท้าทายให้โยนตัวสนุกจัง หรือเก่งกว่านั้น โหนเถาวัลย์เหนียวๆแบบนักกายกรรม หรือเล่นสนุกสร้างสรรค์หรรษาด้วยใบไม้ในป่า
ในป่าเนี่ย ลมพัดโชยเมล็ดต้นไม้มาตกลงดินก็เกิดเป็นต้นใหม่ อีกทั้งมีผู้ช่วย นกเอ๋ยกระรอกเอ๋ยกินผลไม้แล้วก็ถ่ายที่นั่นที่นี่ เกิดเป็นต้นใหม่ ป่า สัตว์ป่า น้ำ อากาศ แสงอาทิตย์ อยู่ร่วมกันหมดเลย กลมกลืนและลงตัว
สบายสบายสบาย เทียบกับเมฆของมอมแล้วที่ไหนสบายกว่ากันนะ อ้าว
อ้าว หลับไปแล้วแก
<laughs> ไปเลย ใต้ถุนลมโชย อะ หยุดพัดสักประเดี๋ยวเด้
คือว่าเหนื่อยและเมื่อยอ่ะ
และเดี๋ยวและเดี๋ยวแอะแอะและจะกลับมานะ